ถ้าจะกล่าวหาคำนั้นเนี่ยผมคิดว่าทำไมผมต้องมาเลือกอยู่พรรคกล้าธรรมอย่าพูดถึงว่าผมเป็นงูเห่าเลยครับ
ดูหน้าพวกผมว่าผมมาจากตั้งแต่ไทยรักไทย พลังประชาชนเพื่อไทย แสดงว่าเราก็เป็นงูด้วยกัน
เหตุที่ผมได้ตัดสินใจมาร่วมทำงานกับพรรคกล้าธรรมเนี่ย เพราะเห็นเป็นความตั้งใจที่พรรคกล้าธรรมมีนโยบายที่ชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องของภาคการเกษตร ซึ่งผมมาจากพื้นฐานที่นั่น เป็นผู้แทนราษฎรมาเก้าสมัย ก็อยู่กับเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และจังหวัดหนองบัวลำพูก็เป็นจังหวัดที่มีตัวเลข รายได้ทางเศรษฐกิจเนี่ยระดับท้ายๆของประเทศ เพราะฉะนั้นนี่ผมคิดว่าปัญหาของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยเป็นปัญหาที่ต้องรับการแก้ไข ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมักจะละเลยปัญหาของภาคอีสาน ผมเห็นท่านธรรมนัสและก็พรรคกล้าธรรมในฐานะที่รับผิดชอบกระทรวงเกษตรซึ่งถือว่าเป็นนโยบายสำหรับรากหญ้าแท้จริง แต่การที่จะยกระดับชีวิตของเขาเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาและก็เป็นความหวังของพี่น้องภาคอีสานได้ ก็เลยต้องตัดสินใจมาร่วมการทำงาน กับพรรคกล้าธรรม ผมคิดว่าก็คงจะต้องอธิบายด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็ประชาชนก็อยู่กับผมมามานานคงเข้าใจนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้ตัดสินใจเพื่อตัวเองแต่เป็นการตัดสินใจเพื่อพี่น้องประชาชนไม่เฉพาะจังหวัดหนองบัวลำพูเท่านั้นเป็นจังหวัดที่ดูแลและรับผิดชอบภาคอีสานทั้งหมดครับ
ลุงมั่นใจว่า เอาชนะผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยได้ไหมคะตอนนี้
สู้ได้อยู่แล้วฮะสู้กันเคยสู้กันมาแล้วคู่คู่ต่อสู้ก็ได้สู้กันมาหลายยกแล้วฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอุปสรรค เวทีการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ต้องสู้กันเราเป็นนักรบเราเป็นนักสู้ก็ต้อง ก็ต้องต่อสู้กันในทางการเมืองครับขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนจะตัดสิน
เออเราจะชี้แจงสื่อสารกับประชาชนยังไงเพราะว่าแบบมีคนมาถามว่าท่านเป็นงูเห่าอะครับ
โอ้ไม่หรอกครับ ถ้าจะกล่าวหาคำนั้นเนี่ยผมคิดว่าทำไมผมต้องมาเลือกอยู่พรรคกล้าธรรม ผมไปอยู่ พรรคที่อยู่ในกระแสไม่ดีกว่าเหรอ แต่ว่าที่ผมต้องเลือกพรรคกล้าธรรมเนี่ย พรรคกล้าธรรมเองเนี่ยเป็นพรรคที่สามารถเข้าได้กับทุกฝ่าย เราจากวันนี้ไปเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการจับมือในการทำงานไม่ว่าจะพรรคการเมืองไหน เพราะฉะนั้นความขัดแย้งเนี่ยในทางการเมืองเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เราไม่ต้องการความขัดแย้ง และผมเห็นว่าพรรคกล้าธรรมนั้นเนี่ย สามารถที่จะแก้ไขปัญหาของพี่น้องได้อย่าพูดถึงว่าผมเป็นงูเห่าเลยครับ ผมคิดว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยเป็นการตัดสินใจเพื่อพี่น้องประชาชนภาคอีสาน เวลาผมกลับไปพื้นที่เนี่ย ชาวบ้านผมเนี่ยในหนองบัวลำพูยังถามอยู่นะฮะว่าไอ้ที่รับปากเขาไว้เนี่ยตอนเป็นรัฐบาลสองปีเนี่ย มีอะไรที่ค้างค้างคาใจพี่น้องอยู่ ยกตัวอย่างเช่นเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเขายังทวงถามอยู่นะ เพราะฉะนั้นปัญหาหลาย ๆ อย่างในภาคการเกษตร เช่น เงินช่วยเหลือเกษตรกร เราเป็นรัฐบาลมาสองปีเนี่ยก็ยังก็ยังตอบคำถามเขาไม่ได้ พื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูเป็นพื้นที่ที่ทำปลูกอ้อยมากที่สุด นะครับเพราะว่าภาคอีสานนี่มีอุตสาหกรรมอ้อย วันนี้เนี่ยไปเชิญชวนพี่น้องที่เป็นเกษตรกร ลดการเผาเพื่อลด พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ไปรับปากกับเขาว่าจะชดเชยเงินหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันเนี่ย วันนี้ก็ยังก็ยังรอคำตอบอยู่ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็คือ ก็คือปัญหาที่สองปีมาเนี่ย เขาถามว่าไปรับปากกับเขาแล้วเนี่ยลืมเขาแล้วเหรอ ซึ่งผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ จะต้องหาคนที่ไปแก้ไขปัญหาผมคิดว่ากระทรวงเกษตรและก็ความตั้งใจของพรรคกล้าธรรมที่รับผิดชอบกระทรวงนี้จะตอบโจทย์ของพี่น้องเกษตรกรได้ครับ
ขออนุญาตขออนุญาตในเรื่องของการใช้คำว่างูเห่าเนี่ยครับ ดูหน้าพวกผมว่าผมมาจากตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทย แสดงว่าเราก็เป็นงูด้วยกัน <laughs> นะครับอันนี้อันนี้ผมว่าไม่ใช่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วในการทำงานเนี่ย นะครับในครอบครัวตั้งแต่ไทยรักไทย ตั้งแต่พลังประชาชนจนถึงเพื่อไทยเนี่ย นะครับพวกผมที่นั่งอยู่ตรงนี้หลายท่านเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นบทบาทนะครับที่สร้างครอบครัวให้มันโต อันนั้นคำว่างูเห่า ในครอบครัวก็ทำไม่ใช่นะครับ